อ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับมี่นะคะ ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอีฉันมาในลุคแบบเจ้าหญิงเออเกาหลีเกาใจนะคะ คือแบบงงมากว่าชุดกับสร้อยเนี่ย match กันตรงไหนนะคะ แล้วก็ชุดอันนี้คือมีความแบบตรึ้งลงมาอย่างเงี้ยตลอด อันนี้เป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ในห้างหลายๆคนอาจจะรู้จักห้างดังนะคะ เป็นช็อปของ lady อ่าเป็นช็อปของผู้หญิงนะคะ ราคาเกือบเกือบสองพันใส่รอบเดียวนะคะยางยืดก็คือหายไปแล้ว ไม่มีแล้ว ตอนนี้ชุดแบบไม่มียางยืดเลยนะคะอ่ะพูดพูดอยู่อาจจะแบบแผลลงไปได้นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแชร์เทคนิคเรียนภาษาจีนยังไงให้ปัง เรียนภาษาจีนยังไงให้แซ่บเรียนยังไงให้สวยนะคะ คือน้องๆหลายๆคนนะคะ ถามมี่มาเยอะมากว่าแม่มีเทคนิคการเรียนภาษาจีนไหมนะคะ จริงๆแล้วตอนที่มี่เรียนอ่ะมี่ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยเรามาถึงจุดนี้แล้วนะ เราแบบก้าวข้าม step การเรียนมาแล้วนะคะ ก็รวบรวมเทคนิคเอามาแชร์ให้ทุกคนละกันเผื่อแบบจะเป็นทางลัดได้นะเออพวกหล่อนเก่งฉันก็ดีใจ อืม อ่ะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเทคนิคในการเรียนภาษาจีนนะคะอะไรติดปาก เกริ่นก่อนจะบอกว่าภาษาจีนเนี่ยมันก็คือภาษาต่างประเทศไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราใช่ปะการเรียนภาษาต่างประเทศหรือว่าภาษาที่สองนะคะมันก็จะมีรูปแบบการเรียนคล้ายๆกันคล้ายๆกันทุกภาษาเรียนคล้ายๆกันอาจจะยากแค่ตัวหนังสือของภาษานั้นหรือว่าอาจจะยากแค่บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าวิธีในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันอ่ะเรามาดูที่ทักษะสี่ทักษะ ของเราทักษะการฟังการพูดการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะสี่ทักษะนี้อีสี่ทักษะเนี้ยเป็นทักษะหลักๆที่ทุกคนที่เรียนภาษาต่างประเทศจะต้องเคยได้ยินตลอดโอ๊ยฟังพูดอ่านเขียนอะไรอย่างเงี้ยคือวนๆอยู่กับอีสี่ทักษะนี้ถูกป่ะฟังพูดอ่านเขียนนะคะเรารู้ไหมว่าอีสี่ทักษะเนี่ย มันเรียงนะมันเรียงนะคะทำไมถึงเอาฟังขึ้นก่อนรู้ไหมเพราะว่าทักษะการฟังนะคะเป็นทักษะที่มนุษย์อะเรียนรู้ได้เร็วที่สุดกว่าทักษะอื่นๆเลยทักษะการฟัง เออเราจะสังเกตว่าเฮ้ยแม่หนูฟังรู้เรื่องนะแต่หนูตอบไม่ได้เลิศอันที่สองนะคะก็คือทักษะการพูดพอเราฟังแล้วเนี่ยเราก็สามารถกระเถิบไปเป็นทักษะการพูดได้พูดเสร็จอ่านอ่าการอ่านกับการเขียนนะคะจะเป็นสองทักษะสุดท้ายนะการอ่านกับการเขียนจะต้องทำไมจะต้องเรียนนะคะเราจะต้องเรียนเราจะต้องแบบเออมีการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราอ่านได้เราก็เขียนได้ทีนี้นะคะการศึกษาไทยก็จะข้ามไปเลยจ้ะไปอ่านกับเขียนเลยฟังกับพูดยังไม่ได้จะไปอ่านกับเขียนเลยตอนที่มี่เรียนป.ตรีนะคะเหมือนกัน ฟังพูดไม่ได้เรื่องเลยนะคะเท่ากับศูนย์แต่ว่าอ่านกับเขียนก็คือเป๊ะปังด้วยความที่การศึกษาในประเทศไทยนะคะการเรียนรู้ภาษาที่สองอะเราไม่ค่อยได้ใช้นึกออกใช่ป่ะเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะสิ่งแวดล้อมเรามันเป็นภาษาไทยไปหมดอะเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนภาษาต่างประเทศอะเราก็จะได้แต่เรียนในตำราแล้วบางทีคุณครูก็เป็นคุณครูคนไทยเหมือนฉันอย่างเงี้ยฉันก็เป็นคนไทยนะคะแล้วเราก็ใช้ภาษาไทยในการอธิบายนักเรียนก็โอเคนักเรียนก็จะอ่านภาษาจีนได้ เขียนได้ แต่ว่าการฟังการพูดอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ซึมซับเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กไทยหลาย ๆ คนก็จะอ่านได้เขียนได้ แต่ฟังพูดไม่ได้เลย เทคนิคการเรียนภาษาจีนนะคะ ถ้าเป็นการอ่านกับการเขียนให้ทุกคนนะคะ เรียนได้เลย เรียนพิเศษ เรียนในโรงเรียน เรียนอะไรก็ได้ เรียนแบบปกติได้เลยนะคะ เรียนพื้นฐาน เรียนอะไรอย่างเงี้ย เรียนได้เลย เป็นการฝึกทักษะการอ่านกับการเขียน เออ อันนี้คือเราสามารถเรียนได้เลย ส่วนทักษะการฟังกับการพูดนะคะ ก็แนะนำว่าให้เราหาเพื่อนคนจีน หาสิ่งแวดล้อมที่เป็นจีน อาจจะรู้สึกว่าแม่แต่ว่าฟังเพลงดูหนังมันก็แบบเรารับอย่างเดียวอะแต่เราไม่ได้ไปโต้ตอบกับใครถูกปะแนะนำว่าให้เล่นแอป คือฉันบอกเลยนะว่า ยุคสมัยเนี้ยไปเร็วมาก สมัยตอนที่มี่อยู่ ย้อนไปประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นนะยังไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับประเทศจีนเท่าไหร่เลยนะ คือแบบเอาก็รู้แหละว่าเราจะต้องไปจีน แต่อาจารย์เขาก็จะเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ ประเทศจีนเป็นยังไง คนจีนเป็นยังไง คือเรารู้แค่ผ่านอาจารย์นะคะ แต่ว่าเด็กสมัยเนี้ยคือรู้ทุกอย่าง ผู้ชายจีนเมืองไหนหล่ออุ๊ย ผู้ชายจีนอะหน้าตาเป็นยังไง การแต่งตัวเป็นยังไง ดาราจีนเขายังไงอะไรยังไงนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิต อุ๊ย เตรียมตัวเป็นสะใภ้จีนคือทุกคนรู้หมด รู้หมดคือรู้เยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ การ make friend กับคนจีนก็คือง่าย คือแอปเนี่ย อะ แอปแรกนะคะ จะเป็นแอป Good Night แอป Good Night นะคะ แอป Good Night นะมี่ไม่เคยเล่นฟีเจอร์อื่นนะ เคยเล่นแต่ฟีเจอร์ที่เป็นโทร คือใครที่รู้สึกว่าโอเค สามารถฟังพูดได้ในระดับหนึ่ง ก็อยากจะฝึกให้มันคล่องอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรคุยไปเลย เพราะว่ามันไม่เห็นหน้า พูดไปเถอะ เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะคะ ส่วนแอปที่สองนะคะ จะเป็นแอป Hello Talk ค่ะทุกคน Hello Talk เนี่ยหลาย ๆ คนก็น่าจะเล่นใช่ปะคือแอป Hello Talk เนี่ยมันจะเป็นแอปในการแบบฝึกเรียนอะฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกนะคะว่าเป็นภาษาจีน เราก็จะได้เจอเพื่อนคนจีนที่เขาเองเขาก็อยากจะฝึกภาษาไทย คือก็ make friend ไปเถอะ คุยกับใครก็คุยไปเถอะ จะบอกว่าคุยในแอปเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าจะได้ผัว เข้าใจปะคิดก่อนว่าให้มีเพื่อนก่อน บางคนแบบเล่นแอปปุ๊บกูอยากมีผัวทันที แล้วพอมันมันไม่ได้ปุ๊บอะมัน fail มันจะ fail แล้วจะรู้สึกแบบเอ้ยไม่อยากเล่นไม่อยากคุยอะไรอย่างเงี้ย คุยกับใครก็อกหัก มึงก็ make friend ไปก่อน เข้าใจปะเริ่มจากเพื่อนแล้วค่อยไปเป็นเมียทีหลังนะคะ ก็คือหาเพื่อนเยอะๆ เอาไว้คุยก่อน แล้วก็อาจจะแบบจับพลัดจับผลูได้เป็นผัวก็ได้ นึกออกนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องเร่ง ก็คือคุยไปเถอะฝึกคุยไปเรื่อยๆนะคะ มาแอปที่สามนะคะ ก็คือแอป YeeTalk แอป YeeTalk นะคะ จะเป็นแอปที่มี่ไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าน้องๆ หลาย ๆ คนนะคะ ก็คือแนะนำว่าแอปเนี้ยโอเค ในการหาเพื่อนในการแบบเออ make friend กับคนจีนนะคะ ก็ลองโหลดมาเล่น และส่วนแอปสุดท้ายแอปที่สี่อีแอปเนี้ยไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็คือแอปอะไร แอปทันทันถูกต้องค่ะ แอปทันทันนะคะ เป็นแอปที่เขาเรียกว่าเป็นแอปนัดเยของผู้ชายจีน คือคนจีนจะรู้เลยว่าแอปเนี้ยเป็นแอปสำหรับนัดเยเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่คิดว่าจะมาหาแฟนหรือหาเพื่อนจริงใจแบบคุยกันบ่อยๆ หรือว่าอยากมีแฟนดีๆ ผู้ชายจีนเปย์ขยันทำงานอะไรเงี้ย ก็ ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องหวังนะคะ ไม่มี ไม่มีนะคะ อาจจะมีแค่แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าคนที่เล่นแอปนี้นะคะ อีพวกผู้ชายจีนนะคะ ก็จะแบบวันวันหนึ่งไม่เคยทักเรามาเลย จะทักเรามาอีกทีก็คือแบบห้าทุ่มเที่ยงคืน เวลารู้สึกแบบเปล่าเปลี่ยวอ่ะก็จะทักเรามานะคะ แล้วก็วันวันหนึ่งไม่เคยคุยอะไรเลยนะ จะคุยแต่เรื่องใต้สะดือเท่านั้นนะคะสำหรับแอปท่านๆ แต่ว่าถ้าใครชอบ ใครชอบโอ้ยแม่หนูชอบหนูอยากได้อะไรเงี้ยโหลดเลยเล่นเลยนะคะทำยังไงก็ได้ให้เราเก่ง คือของมี่อย่างตอนที่เรียนปตรีอย่างเงี้ยปีหนึ่งกับปีสองนะคะ คือทฤษฎีมี่แน่นมากเลยนะ แต่ว่ามี่ฟังพูดไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเกรดสี่นะ คือเวลาที่เราจะต้องไปสอบฟังพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จำไป แต่ว่าเราไม่ได้พูดได้จริงๆอ่ะ เราไม่ได้พูดออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ คือเราก็ใช้ความจำอย่างเดียว ก็นั่นแหละทำให้ฉันนะคะ ฟังพูดไม่ได้เลยนะ ก็คือได้แค่อ่านกับเขียนนะคะ ทีนี้พอเราไปอยู่ปีสามปีสามนะคะ โชคดีที่มหาลัยอ่ะ ส่งตัวเราจะ go inter ไปอยู่ประเทศจีนนะคะ ก็คือไปแบบพูดภาษาจีนไม่ได้เลย แต่นั่นแหละด้วยความที่โชคดีนะคะ โชคดีหรือเปล่า เอ๊ะ ก็มีผู้ชายมาจีบ ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าการที่เวลามีผู้ชายมาจีบ มันจะทำให้เราอยากคุยกับเขาถูกปะ เราจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราอยากคุยกับเขา เขาพิมพ์มาประมาณห้าบรรทัดก็พยายามอ่าน แต่ในหนังสือห้าบรรทัดนี่รู้สึกแบบเยอะมากนะ แต่พอผู้ชายพิมพ์มาก็คือพยายามอ่านตั้งใจอ่านมากนะคะ ทีนี้เวลาเราอ่านเนี่ย จะบอกว่าข้อดีของการที่เขาพิมพ์มาคืออะไรรู้ไหม เวลาที่เขาพิมพ์มานะคะ เราเนี่ยจะมีเวลาในการเตรียมตัวว่าเฮ้ยเราจะตอบว่าอะไร สมมุติเราจะตอบเขาไปว่าเราปวดท้องเพราะมีประจำเดือน สมมุติถ้าเป็นการพูดเลยอะเราอาจจะพูดไม่ได้ แต่ว่าเวลาพิมพ์เนี่ยเราสามารถไปเปิด Google มี่นี่ Google Translate ตลอดนะ แต่ว่ามี่จะไม่ได้ใช้เป็น Google แบบแปลทั้งประโยคนะคะ คือเราจะแปลคำที่เราไม่รู้ สมมุติว่าคำว่าประจำเดือนอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราก็ไปหาพิมพ์ Google เลยว่าประจำเดือนภาษาจีนคืออะไร แล้วเราก็เอามาเรียงเป็นประโยคเอง แล้วก็พิมพ์ส่งกันไปส่งกันมาแบบนี้นะคะ คือแรกๆเราอาจจะพิมพ์มั่ว อ่านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ บอกเลยว่าผู้ชายถามอย่างหนึ่งอีฉันตอบไปอีกอย่างหนึ่งคุยกันคนละเรื่องเดียวกันกูงงมากว่าผู้ชายรู้เรื่องได้ไงวะ เออผู้ชายก็มีความมานะนะคะ แต่จะบอกว่าเวลาที่เราพิมพ์ไปเรื่อยๆอ่ะ เวลาเราพิมพ์ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มพิมพ์เร็วขึ้น แล้วคำศัพท์ที่ตอนแรกเราไม่รู้นะคะ เราก็ไปหาใน Google ทีนี้นะคะ อีคำศัพท์เนี่ยเราก็จะได้ใช้ วันนี้ก็ใช้ พรุ่งนี้ก็ใช้ มะรืนก็ใช้นะคะ พอใช้บ่อยๆทีนี้เราจะเริ่มพิมพ์เร็ว แล้วเราก็จะเริ่มใช้อีคำศัพท์คำนี้เป็น แล้วการที่เราพิมพ์เนี่ย เวลาที่เราพิมพ์ มันจะต้องผ่านการคิดมาก่อนถูกปะคือบางทีเนี่ยทักษะการพูดอย่างเงี้ย คือมันยังสมองมันยังคิดไม่ทันแล้วมันต้องพูดแล้วนะคะ คือเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราทำไม่ได้อะคือมันเข้าปุ๊บแล้วเราพูดเลยอย่างเงี้ย บางทีเราจะรู้สึกว่าถ้าเราไม่เคยฝึกพูดมาก่อนอะเราจะพูดไม่ออก แต่ว่าทักษะการพิมพ์อะเหมือนการเตรียมตัวว่าเฮ้ย เหมือนเป็นการพูด เหมือนเป็นการพูดเลยแต่ว่าพูดกับตัวเองแล้วก็พิมพ์ พูดกับตัวเองแล้วก็พิมพ์ อย่างเงี้ย แล้วพอถึงเวลาจริงๆไปเจอผู้ชาย พอไปเจอผู้ชายนะคะ ก็ แรกๆก็อาจจะพูดตะกุกตะกักบ้าง แต่พูดได้แล้วนะ แต่จะเป็นตะกุกตะกักบ้างนะคะ ทีนี้เวลาที่เราอ่ะสมองเริ่มมีการแบบฟังเข้ามาปุ๊บประมวล พอประมวลเสร็จเริ่มพูดอ่ะพูดแรกๆตะกุกตะกัก แต่เวลาฟังปุ๊บเริ่มประมวลแล้วพูดออกไปอย่างเงี้ย พอฝึกพูดหลายๆรอบนะคะ เราจะพูดได้ เราจะพูดได้เลย จริงๆนะคะมี่จะแนะนำหลายๆคนเลยว่าให้พิมพ์คุยก่อน มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็ก็เป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนมี่เลยก็คือมีเพื่อนคนจีน พอมีเพื่อนคนจีนก็พิมพ์คุย พอพิมพ์คุยก็จะเริ่มแบบเอามี voice บ้างหรือมีวิดีโอคอลบ้างนะคะ พอมารู้ตัวอีกทีก็คือ เอ้า เขาพูดภาษาจีนได้แล้ว พูดได้แล้ว แค่นี้เลย อ่ะมีอีกเรื่องนึงที่ฝากนะคะ แต่จะบอกว่า ด้วยความที่เทคโนโลยีทุกอย่างอ่ะมันไปไกลมาก ทุกคนเข้าถึงประเทศจีน ทุกคนเริ่มแบบหลงรักประเทศจีน ทุกคนเริ่มรู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือคนเรียนภาษาจีนเยอะขึ้น แล้วก็เก่งด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ตอนนี้กำลังแบบชะล่าใจกำลังเออระเหอลอยชายอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นไปยันไหนแล้วนะ คนอื่นก็คือ speak Chinese กับผู้ชายจีนได้แล้วนะ คือตอนเนี้ยด้วยความที่หลายๆคนเรียนภาษาจีนอ่ะ มันก็จะมีคนที่แบบตั้งใจเรียน มันก็จะมีคนที่ไม่ตั้งใจเรียน get feel ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คู่แข่งเยอะมากนะ ใครที่กำลังคิดว่าเอ้ยจะเรียนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าเรียนไปเถอะ ภาษาจีนโอเคนะคะ แล้วก็มีงานทำแน่นอนนะ และเดี๋ยวพอแบบโควิดดีกว่านี้อีกอ่ะ ประเทศจีนเปิด แล้วก็คนจีนก็จะยิ่งเข้ามาเยอะกว่านี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะงานภาษาจีนเยอะหลายอย่างมาก และถ้าเกิดว่าเราเก่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้โอกาสเยอะมากนะทุกคน อ่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างคุยกับมี่ได้เลยนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตาม ไอ จี ด้วยนะคะ ทุกคนทั้ง ไอ จี Page แล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวของอีชันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครที่จะสั่งซื้อหนังสือไวยากรณ์จีนเพื่อผู้ชายนะคะ ก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจคอร์สภาษาจีนนะคะ คือมีทั้งแบบวิดีโอแล้วก็แบบออนไลน์สดนะคะ ก็แอดไลน์ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะแอดมินรอตอบทุกคนอยู่ อ่ะโอเคนะคะ วันนี้ก็จะต้องไปแล้วนะ คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย